มื้อนี้บ่าวเฮงก็มาเขาเว้นพอดีครับมื้อนี้ ครับเขายามเช้าก็บ่มีหยังครับมื้อนี้ได้ตำแจ่วปลาเด็กบองครับนี่ คั่วพริกอยู่ ครับผม
เอ้าบ่าวเฮงเฮ็ดหยังน่ะ
คั่วพริกครับ คั่วตำพริกตำคั่วบักแข้งพริกนี่เอ้ปลาแดกนะปลาแดกได้ได้มาจากไอ้ฝั่งมูลแถวละเอียดนะแม่น้ำมูล
โอ้ โอ้โอ้
ได้บ่ไปญาติเขาบ่ได้ทำนี่แหละปลาแดกมันแซ่บมันโตงมันหน่วงพุ่นนะ
โอ
เลย้ได้มาทำนี่เห็นบ่ ครับอืม ครับนี่
โอ้
เดี๋ยวกินข้าวครับ น้ำเจียว
อันอันนี้ข้าวเช้าบ่นี่
ครับข้าวเช้าข้าวเช้า อาหารเช้า
โอ้ย
เอาตะขั่วให้มันหอมๆสุกๆกันเฮาคือกัน เฮาเอาไปเสียบย่างก็ได้ใช้เตาย่างก็ได้ครับ
เฮ็ดเฮ็ดแบบบาร์บีคิวก็ได้บ่
มีบาร์บีคิวย่างบ่คือย่างบาร์บีคิวก็ได้เสียบไม่เสียบก็ได้แต่ตัวนี้มันพอดีมาเขาเว้นมันก็ง่ายๆมันก็ฟ้าวเฮ็ดงานนำครับ เอาเฮ็ดงานนำก็เลย
เอ่อบ่าวเฮงอันนี้มีใส่ใส่หยังแน่นี่
มีเฮามีบักแข้ง หอมกระเทียมพริก ครับแล้วเราก็ใส่กันแล้วคั่วไปเลยแต่เราเอาไปย่างก็ได้ครับ แต่บักแข้งมันก็สิย่างยากอยู่คั่วมันสิง่ายกว่านะบักแข้ง
โอ้
ครับ
แล้วใส่ถ้าบ่ใส่บักแข้งใส่บักเขือได้บ่
บักเขือไปแต่เจียว
บ่
บักเขือกันนะบักเขือพวงเลยนี่ภาษาไทยเอิ้นบักเขือพวง
อ๋อครับครับครับผมก็งงครับ
ถ้าได้ถ้าได้ถ้าน้องมีบักพริกอ่อนก็ดีพริกเขียวนะแต่ตอนนี้มันพริกเขียวผมบ่มีผมนี่มีแต่พริกแดง คั่วให้มันหอมให้มันสุกครับ
โอ้บ่าวเฮงเฮานี่กินง่ายเนาะ
อืมง่ายๆครับเขาเอามือให้งานครับก่อนที่เขาเว้นเขาเขาให้งาน
ก็เดี๋ยวผมก็สิรอซิมอยู่เด้อว่าแซ่บบ่แซ่บนี่
ครับอืม โอ้ยแซ่บแซ่บเบิดถ้วยแล้วครับ
ผมก็ ผมกินปลาแดกบ่เป็นเลยครับแต่มื้อนั้นถ้าบ่ได้ปลาร้านี่ผมก็แย่คือกัน
บอกไว้คือว่าจังซั่น
ครับ
โอ้โห อะไรบ่แม่น
บ่ได้ปลาร้ามื้อนั้นแย่เลย
บ่กินปลาแดกบ่เป็นนี่กิน
ครับกินปลาแดกบ่เป็นแต่ถ้าบ่ได้ปลาร้ามื้อนั้นโอ้แย่เลย
ตลาด คือว่าจังซั่นเนาะบัดนี้
โอ้เริ่มเริ่มเริ่ม
เออสุกแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วเนาะ
อืมสุกแล้วน้อย สุก สุกพอดี แต่มันสุกยังมันยังมันสิตำง่ายมันสินวลไปเลย ครับ สต็อปก่อน ครับ
เอ่อ
หลังจากมันสุกมันนี่แล้วเราก็เอาใส่ครับผมใส่ครกเลยครับ
อันนี้สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้วให้มันสุกแล้ว ไอ้สุกแล้วมันมันสีเออของสีเสียที่สีสุกอยู่หรอกคิดว่า
<laughs> สุกหรือใหม่
ลืมข้าวมึงนึงนี่
โอ้มัวแต่ย่างไปใส่เนาะ
อืม
ใหม่เลย
อืม
อันนี้
ทำ
ตำตำนี่ต้องใส่หยังผสมเลยบ่
เดี๋ยวก็ใส่ให้มันละเอียดเลยก่อนก็ใส่สองอย่างมีแค่สองอย่างแหละให้มันละเอียดก่อนแป๊บนึง หอมน่ะกินหอมมาแข่งไหม บ่แม่น
ครับ
หอมมาแข่งแล้วหอม ใส่มาแข่งเนาะใส่แข่งนะ เออ
โอ้ โหจะเฮ็ดกับข้าวเนาะไปตาเอาไปเฮ็ดแนวนะนี่บ่าวเฮงนี่
จังหวะนี่มีคนเอาไปเฮ็ดแนวอยู่นี่
บ่มีไผเอาไปเฮ็ดแนวเลย
อืม หอมมาแข่งเนาะ เยอะๆอยู่
ครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ได้ชิมรสชาติแล้วครับ
ครับ
อันนี้เขาเขาเอิ้นหยังนะบ่าวเฮง
ตำเจียวนี่แหละตำตำเจียวปลาร้าเฮานี่แหละ
ตำแจ่วตำแจ่วปลาร้า
ใส่บักแข่งเฮานี่แหละใส่บักแข่งใส่เออใส่โคกน้ำอีก
ถ้าบ่ใส่ครกคือสิตำบ่ได้ดอกเนาะ
เวียนเลยเนาะ สิไปตำใส่หม้อตำบ่ได้เด้ อืม อย่า ตำมาตำให้ละเอียดครับนี่ ตำละเอียดไปเรื่อย มาละเอียดกัน แข้งปนบักแข้ง ละเอียดจังน้อยครับ เอาจงมาต้องใส่ส่วนผสมอย่างไรครับ
ใส่ใส่ชูรสหลายๆก็แซ่บแล้วเนาะ
อืมอู้ละก็ใส่สำหรับใส่เขาใส่ผงนัวครับผงนัวไป
เอาใส่ผงนัว
ผงนัวไป
โอ้ โอ้โอ้โอ้อย่าใส่หลายเด้อ
เป็นหยังยันไอ้ยังก็ยันอันไหนโลนยันผมโลนเหือข้างล่างโลน ใส่บักนาวลงไปนิดนึงครับ
อ่าบักนาวครับ
หนูเหม็นบ่เนี่ยเหม็นออกอ่ะผสมอย่างไร
อืม
ได้ครับท่าน
บ่เม็ดออกสิบ่ขมบ่ทีนี้บ่เฮง
หืม
มันบ่ขมบ่
หนูก็มัน เป็นยาตัวเนาะกินได้ทุกอย่างอ่ะ แล้วใส่ปลาร้าแล้วครับเดี๋ยวผมหาช้อนกันเด้อ ปลาร้าตัวนี้ผมได้เพิ่นได้ของฝากมาจากคุณมาจากรัตนบุรีมาจากมูล ไปขอแบ่งเพิ่นมาได้มาบางนึงนี่ครับ
อืม
ปลาเป็นตอนปลาร้าเป็นตอนเลย ปลาเป็นปลาขาว
อ๋อนี่แหละครับ
จะเป็นตอนนะครับ
นี่แหละครับปลาแดกครับ
อืมปลาลาปลาลาปลาแดก
อันนี้เขาเอาเอาปลาปลาหยังเฮ็ดนี่บ่าวเฮง
ปลาขาวปลายังปลาปลามูนปลาขาวปลาปลาเขื่อนปลาหมูปลายังอย่างนั้นแต่แถวมูนนะเขื่อนปลายังปลากิ่งปลามูนมันเสนาไปนะ
ปลาขาวบ่ โอ้
หอมบ่เจ้าหอมบ่
โอ้เริ่มได้กลิ่นหอมไอ้บักนาวขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ย อืมได้ดังทนๆเลยเนาะนวลเลย
โอ้บ่าวเฮงเฮานี่บ่ธรรมดาเด้ครับ
อืม อืม
เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ
อืม
หาปลาก็หมาน
อืม
โอ้บ่มีไผไปเฮ็ดแนวนี้น้อครับ
ขาดมันสิได้บินมากับเจ้าหั่นล่ะ <laughs> ขาดมันสิมีอืมแซ่บๆตำเจียวสินวลแล้วมั้งมาแม่นหอมทวนๆอยู่นี่มึงเดี๋ยวขอตั้งสวยเนาะ
โอ้ ได้กินปลาร้าปลาแดกครับเอาบ่าวเฮงซิมเบิ่ง
บ่ต้องซีม
บ่ต้องซิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ถ้วยกินเลยเนาะ
ครับครับเจียวตำบักแข้งปลาร้าครับเป็นตอนๆสีๆหน่อย้
โอ
อืมข้าวเหนียวตุ้ยเนาะน้ำลายข่อยแตก <laughs> น้ำลายน้ำลายไหลเอ้ยเดี๋ยวน้ำลายตุ้ยอ่ะมาแม่เนาะถือให้ผมเลย
เราสามพลังครับ
ครับวันนี้ก็ก็เขาได้ทำนี้แหละครับ สต็อปไปแล้วเออครับโอ้พอดีปลาหำแล้วก็มาหอยพอดีเดี๋ยวปิดตัวห่อของมาพอดีครับวันนี้
กับเขา
<laughs> ครับเขามากครับนี่แหละครับชีวิตประจำวันมือเห็นงานครับวันนี้ก็บ่าวแม่น
ครับ
บ่าวโม่
อ่ามาครับครับ
ปลาหำครับก็มามือเห็นงานมาพอกันพอดีครับมันก็ดี
ครับครับนี่นี่
นี่เออ
อันนี้เขาเรียก
นี่
เออเจียวบองเออเจียวเออเจียว
แจ่วบ่แจ่วครับ แจ่วแจ่ว
ตำเจียวบักแข้ง
ครับ
ครับ
นี่เปิดตัวนี้มั้งนี่
ผมผมกินปลาแดกบ่เป็นครับ
คือว่าอย่างสั่น
แต่ถ้าบ่ได้ปลาร้ามื้อนั้นน่ะผมตายเลยครับ
โอ้โหอะไร
แย่แย่แย่
เปิดมั้งตัวนี้มั้ง
ครับเดี๋ยว ก็เขาอันนี้ก็เขา
ตัวยังกับเขา
อ่ะเดี๋ยว
ยัง
ก็เขาป้าฮะ
กับข้าวปลากับข้าวปลา
โอ้เขาโอ้
โอ้ เจ้า
คือมีแต่ข้าวเนาะปลา
อืม
ก็เด้อหิวระบาดเนี่ย
โอ้โหน้ำพริกคือกัน
ก็ว่ากินเขาเนาะ
อืม
ต้องมีแต่เขาเนาะ
อืม
อ่าครับครับโอ้
นะครับของแซ่บเนี่ย
โอ้
อ่าอืม
นี่
นี่ครับกับเขาครับนี่แหละก่อนเขาเห็นงานพอดีครับก็ได้เบาเฮงก็ได้เจียวบองไงแล้วมาเสียบมากินเออเบาแม่นบักแตงกลัวข่อยแช่ไว้ในตู้ไหมเห็นปะ
โอ้ย
อืมต้องกลัว
แตงกลัวไหมเห็นในตู้
แตงกัว
ครับ อันนี้ครับผมนี่ครับพนักงานเห็นงานในกันครับผมนี่พนักงานอยู่อบตเบาแม่นผู้เบาลอยแห่งอบตครับนี่
โอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ในถุงยางเห็นไหมในถุงพริกเออนั่นแหละ ครับ อันนี้
โอ้นี่ครับ
ครับแจ้งตัว อันนี้เบาแม่นครับเบาแม่นเบาแม่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อบตพนักงานอบตครับ
แล้วจะดอเดียว แล้วนั่นของบำรุง
อันนี้ก็สร้างโง่ครับ
เขาครับเป็นเขา
เบาโม่ครับสร้างโง่เพิ่นก็นี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดงานด้วยกันนะครับอบตครับ
ครับผมเขา กินผลงานของบางเฮงก่อนเนี่ย
เพิ่นสร้างโยธาครับเฮ็ดงานอยู่อบตครับ
แซ่บเลย
บ่ทันมีเมียดอกว่าซั่น
ครับครับครับ
อืมเบาโม่ครับมีแต่คนรอ
มามา
มีบ่ทันมี
มีแต่เบาเฮงกันละกินอะไรก็หมู่เขาอันนี้ก็ป้าครับนี่ อันนี้พี่ชายไงเฮ็ดงานด้วยกันครับ ก็ได้กับเขาวมากินครับผมนี่
มานี่ละ
เดี๋ยวกิน
ครับมาครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม
ครับครับมาเด้อมาเด้อ
แปดโมงเช้าพอดีครับกินข้าวพอดี กินเอากินข้าวเอาแห้งเห็นงานครับ ครับนี่ก็มี ตำเจียวบองตำเจียวบองบักเออนี่ตำเจียวบักแข้งอันนี้ก็น้ำพริก น้ำพริกอ่อนอันนี้ครับเขาเพิ่นซื้อมาครับสันบ่ซื้อเพิ่นคือบ่ให้ครับขอให้เขาบ่ให้ดอกครับตัวนี้ เมาโม่ก็บ่ให้มาซื้อมาพอดีครับปิ้งไก่กับแหนมตัวนี้ก็ปลาทูปลาครับ
ไก่ตบ
ครับไก่ตบมาพี่ของครับพี่น้อง
ครับ
เบรกงานครับ
ครับ
แซ่บๆครับผม
โอ้แจวแจวบ้องแซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณครับพี่น้อง งาน เดี๋ยวครับ ว่าให้งานหลายกางเกงเขาจะเปลี่ยนมาอาบน้ำให้งานหมดเลย
น้ำน้ำบ่ไหลบ่
งานไปไหนด้วย มาอาบให้งาน ครับ มาขอครับพี่น้องเด้อมากันครับก่อนให้งานมาให้งาน
หลายแสบหลาย
ครับ